สวัสดีพวกเราทุกคนนะฮะ อันนี้ที่จริงไอ้เรื่องเรื่องเรื่อง การบริหารโครงการเนี่ยมัน ตัวที่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมว่าอยู่ในหนังสือเราอยู่แล้ว แล้วก็ เราแจกไปแล้วนะ รหัสบริหารโครงการรหัสบริหารโครงการนะ พวกเราคงรู้แล้วว่าในในของผมเนี่ยที่เขียนไว้ว่ารหัสบริหารโครงการว่ามันมันคืออะไรตกลง หน้าที่ผู้บริหารโครงการทำอะไร การบริหารโครงการ ก็คือ กระบวนการนำโครงการสู่เป้าหมาย เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ อันแรกที่สุดเลยเราต้องต้องรู้ว่ามันคืออะไรนะถ้าเราไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ยเป็นเรื่องยากเลยที่จะทำให้ถูก เพราะว่ามันไม่รู้ว่าคืออะไร สิ่งที่เราทำนั่นคือ goal ใช่ไหมฮะนะ อันแรกที่สุดเราก็ต้องรู้ว่าเป้าหมายคืออะไร สิ่งที่ผมเขียนลงไปในหนังสือน่ะ ในหนังสือนั้นผมบอกว่ามันมีอยู่แค่ สองหน้าหลักๆนะหน้าก็คือหน้าหน้าที่เป็นไอตัวดวงกลมๆนั่นแหละคือรหัสบริหารโครงการ นะที่จริงตั้งใจจะเขียนอีกอีกเล่มหนึ่งชื่อว่าถอดรหัส นะแต่จริงในตัวรหัสเนี่ยถ้าเราถอดรหัสนั้นออกเราก็เข้าไปใน เข้าไปในการทำงานได้ถูกไหมฮะนะเดี๋ยวจริงๆที่ที่เราทำงานมาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นที่เดียวเลยนะฮะอันนี้กิจกรรมที่ต้องทำมันต้องมีอะไรบ้างก็จะมีกิจกรรมของ ของดีไซเนอร์กิจกรรมของ พี เอ็ม คือ Project Manager นะกิจกรรมของ ผู้ดำเนินการด้านไฟฟ้าด้านเข็ม นะด้านกิจกรรมของเจ้าของอะไรทำนองเนี้ยเนี่ยก็คือทั้งหมดนี่แหละที่ที่เราจะต้องทำนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถ้าถ้าเรียงดูในภาพรวมๆก็มันคล้ายๆว่า อันนี้เปรียบเทียบในเชิงของการเปรียบเทียบ analogy ว่า ถ้ามันมีกิจกรรมอะไรเละๆเทะๆอยู่เนี่ยนะหน้าที่เราก็คือไปทำกระบวนการยังไงให้ให้มันเรียบร้อยออกมาในรูปนี้ ผมแทน แทนคนหลักๆที่อยู่ ในโครงการด้วยสี ซึ่งมีอยู่สี่สีคือสีส้มคือแทน เจ้าของนะฮะสีเขียวเนี่ยแทนแทนเราคือ พี เอ็ม นะฮะ สี ม่วงนะแทน พวกแบบดีไซเนอร์ใช่ป่ะแล้วก็ สีฟ้า แทน main contractor นะสีอื่นๆก็ตามลำดับไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็แทนเข็มฟ้าอ่อนใช่ป่ะ ในในเมื่อเราแทนสีสีถามว่าใครทำกิจกรรมนี้ได้บ้าง นะแล้วโครงโครงสร้างเป็นยังไงอันนี้ เป็นมืออาชีพทำก็จะพูดง่ายๆว่ามีสี่หมวก หมวกของเจ้าของงานหมวกของดีไซเนอร์หมวกของ พี เอ็ม แล้วก็หมวกของ contractor คือผู้ดำเนินการก่อสร้างนะครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นรูปแบบที่สองเป็นโมเดลสองเนี่ยเจ้าของงานทำเองซึ่งเราจะพบอย่างนี้บ่อยมากเลย ว่าเจ้าของงานเนี่ยใส่สองหมวกคือหมวกที่ ดำเนินการเองนะครับแล้วหมวกแบบที่สามก็คือ อันนี้อันนี้เจ้าของทำเองเพราะนั้น จะเห็นว่าหมวกของ พี เอ็ม เนี่ยมีสีเขียวกับสีม่วงเอ่อสีสีส้มเนี่ยเจ้าของมามาใส่ซะเอง นะ เสร็จแล้วอีกรูปหนึ่งก็คือให้ดีไซเนอร์ทำให้ดีไซเนอร์ทำ นะ หมายถึงว่ากิจการเนี่ยมันมีมันมีโครงการ ก็มีผู้บริหารโครงการ ใช่ป่ะแล้วถ้าโครงการมันก็จะเริ่มจากการทำ feasibility study ถ้าเริ่มทำ feasibility study แล้ว มันคุ้มก็ทำต่อถ้าไม่คุ้มก็ต้องกลับมาใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถึงตรงนั้น นะถ้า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 ไม่คุ้มก็ไม่ทำเนี่ยโครงการจะตายตั้งแต่ขั้นแรกเลย คือคือคิดแล้วไม่คุ้มเก็บใส่กระเป๋าเก็บ ตกลงผู้บริหารโครงการก็ทำหนึ่งถึงถึงถึงสองนี่ก็ ทำต่อไม่ได้เพราะไม่คุ้ม นะถ้าจะทำให้ให้ไปต่อได้ก็ต้องมา ทบทวนว่า quality มันมัน เยอะเกินไปหรือเปล่าดีเกินไปหรือเปล่า cost มันแพงเกินไปหรือเปล่าเวลามัน มันไม่เหมาะสมหรือเปล่า timing อ่ะตอนเนี้ยทำอะไรไม่ไม่เหมาะสมก็ต้องเลื่อนไปอะไรทำนองนี้นะฮะนั่นนั่นที่ที่นั่นคือประเด็นที่เราจะพูดกันเรื่องรหัสบริหารโครงการนะครับอันนี้ มันก็โมเดลเดิมเดิมนี่แหละแต่เพียงแต่ว่าใครใครมาสวมหมวกตรงนี้เท่านั้นเองนะ นะ อันนี้ ในรูปแบบที่สี่ก็คือ turnkey เลยนะ turnkey จะมีอยู่สามแบบนะแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่า เอ่อ <coughs> ไม่ไม่รู้ใน paper มีไหมนะฮะแบบที่หนึ่งเนี่ยเป็น อี พี ซี อี พี ซี คือ Engineering Engineering Procurement แล้วก็ Construction โครงการพวกนั้นนะก็คือโครงการที่ต้องการความเชี่ยวชาญสูงๆเช่นโรงแยกแก๊ส โรงแยกแก๊สถามว่าเราทำเป็นไหมไม่เป็น ใช่ป่ะไอโรงงานน้ำดื่มเราทำเป็นไหมเราทำน้ำดื่มเป็นไหมไม่เป็น เราทำรถยนต์เป็นไหมไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างใช่ไหมแต่บริหารโครงการเป็น นะเพราะฉะนั้น ไอ้พวกนั้นอ่ะมัน process ของการผลิตเยอะมากเลยซึ่งเราไม่รู้แล้วก็เขาก็ไม่อยากให้ใครรู้ด้วย ตกลงเราก็ซื้อระบบเลยพร้อมดีไซน์มานะแล้วก็มาดูว่าไอ้กระบวนการผลิตของน้ำเป็นยังไงรถยนต์เป็นยังไงอะไรเป็นยังไงในเรื่องตรงนั้นน่ะนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ อันนั้นคือ ถึงต้องมา procurement ไง procure คือจัดหานะฮะ purchase คือจัดซื้อ ไม่เหมือนกันนะ จัดหาคือจัดหาทั้งของทั้งแรงทั้งอะไรทุกอย่างเลย นะแต่จัดซื้ออาจจะซื้อเฉพาะบางอย่าง แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือก่อสร้างมาก่อสร้างพูดง่ายๆว่าถ้าจะทำผลิตรถยนต์ทำผลิตน้ำดื่มอย่างที่เราทำอ่ะก็ไปซื้อมาเรียบร้อยแล้วก็มาทำโกดังครอบให้มันให้สวยๆหน่อยกันแล้วกัน ส่วนอันที่สองเนี่ยเป็น Design Build Design Build ก็คือมีอะไรบางอย่าง นะในการก่อสร้างเนี่ยมันต้องมีแบบ มีความต้องการมีอะไรต่ออะไรทุกอย่างเลยนะฮะก็ตามตามโครงการเนี่ยว่าเราต้องการอะไรต้องการทำอะไร แล้วก็มีอะไรบางอย่าง เช่นเราทำรถใต้ดินเนี่ย ก็ทำโครงการรถใต้ดินก็ต้องไปไปศึกษา โอ ดี Origin Destination ว่า คนต้องการไปจากไหนไปถึงไหนนะ นะแล้วก็มีกี่สายอย่างเงี้ยที่ว่ามีสายสีน้ำเงินสายสีฟ้าสายอะไรมีเยอะแยะไปหมดนะอันนั้นก็ศึกษาทั้งโครงการเลย นะ step ที่หนึ่งศึกษาทั้งโครงการก็รู้ว่าอ๋อมันเยอะแยะแล้วถามว่ามีปัญญาทำหมดไหม ไม่มีเงิน ไม่มีคน ไม่มีทรัพยากรทุกอย่าง ดังนั้นจึงต้องเลือกเอาว่าทำสายไหนก่อนเช่นว่าของเราเลือกสายสีน้ำเงินทำก่อนก็ก็จะมีอะไรบางอย่างเช่น มีมี มีจุดที่ เริ่มต้นว่าหัวลำโพงสามย่าน บ่อนไก่ ศูนย์สิริกิติ์ อะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยนี่คือมีความต้องการว่าจากนี่ไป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 นี่นะฮะเสร็จแล้วก็ไปหา คนมาบริหารโครงการ นะก็คือ พี เอ็ม ซี คนมาบริหารโครงการก็ก็บอกว่าโอเคอย่างนั้น เอาคนหนึ่งมาทำอุโมงค์คนหนึ่งมาทำสถานีคนหนึ่งมาทำโรงซ่อมคนหนึ่งมาทำอะไรเนี่ยก็คือมามาบริหารจัดการว่า ควรจะแบ่งแยกงานเป็นกี่เฟส แล้วแต่ละเฟส ควรจะเอาใครมาก่อสร้างแล้วก็ควรจะเอาใครมาคุมนะ อันนี้อันนี้อันนี้เรียกว่า design build ก็คือว่ามีความต้องการแล้วมีอะไรบางอย่างคือมีว่า ต้องการว่าเอาตรงเนี้ยทันนี้ตรงเนี้ยนะส่วนว่าใครจะมาทำแล้วจะระบบบริหารจะเป็นยังไงนะจะ turnkey จะอะไรต่างๆจะใช้โมเดลไหนหนึ่งหนึ่งในสี่เมื่อกี้ที่พูดถึงนะฮะ ค่อย มาลงรายละเอียดแล้วพอลงรายละเอียดตรงนั้นปั๊บก็จะมาเขียนเงื่อนไขเขียน tender document อะไรต่างๆไปนะฮะซึ่งเราก็ผ่านกระบวนการนี้มาหมดแล้วนะเดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็ เดี๋ยวผมผมไล่ให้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 เห็นภาพรวมจบแล้วพวกเราก็ได้รู้ว่าการบริหารโครงการน่ะมันมันคืออะไรแล้วทำอย่างไรแล้วที่เราทำอยู่เนี่ยพวกเราเข้าใจหมดหรือยังเท่านั้นนะนะนะเพราะฉะนั้นนี่สองแล้วนะก็ อี พี ซี เอ่อ Design Build อันที่สาม Turnkey Turnkey คือไม่มีอะไรเลย ไอ้ที่ว่ามีอะไรบางอย่างก็คือก็คือมีความต้องการอย่างน้อยมีความต้องการว่าจะจะทำรถใต้ดินนะส่วนไอ้ที่ไม่มีอะไรเลยก็คือ มีมีแต่ตังค์มั้ง <laughs> คือไม่มีอะไรเลยแบบก็ไม่มี พี เอ็ม ซี ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะแต่ผมมีตังค์ถามว่าทำอะไรดีช่วยมาคิดให้หน่อย หรือหรือว่าเอามีมีความต้องการจะทำรถใต้ดินแต่ไม่รู้จะทำยังไงเอามาคิดให้หน่อย เข้าใจไหม ไอ้เมื่อกี้นี้ design build ยังมีอยู่บ้าง นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นสามอันนี้ไม่เหมือนกันนะ ผิดกันอยู่นิดๆหน่อยๆ เข้าใจนะฮะนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย <coughs> ถ้าเกิดเอ่อเอาเอาหลงจ้งว่าเจอเจอคนคนเดียวแล้วจบก็คือจากจากผู้รับเหมาเอ้ยจาก <coughs> เจ้าของงานถึงผู้ดำเนินการก่อสร้างจบเลย นั่นหมายความว่าคุณไปหา พี เอ็ม ให้ด้วยคุณไปหาดีไซเนอร์ให้ด้วยอยู่ในของคุณนะคราวนี้ถ้าทำอย่างนี้ สิ่งที่จะ ไม่สะดวกแล้วก็เป็นความ สงสัยก็คือว่าเอ๊ะแล้วตกลงเขาเอาของอะไรมาให้เราก็ต้องเอาใช่ไหม ไม่ใช่นะครับอันนั้นคือการบริหารที่ผิด นะสมมติอย่างเราทำโครงการน้ำเนี่ยบอกคุณไปทำหมดเลยหลงจ้งทำทุกอย่างเลยตกลงคุณจะเอา จะจะขุดไปทางไหนก็เรื่องคุณจะขุดโดยวิธีอะไรก็เรื่องคุณต่างๆนี่นะฮะมันมันไม่ใช่ถูกไหมฮะนะดังนั้น สิ่งที่จะที่จะต้องทำในลักษณะที่จะทำ design build หรือ turnkey หรือว่าอะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพูดง่ายๆว่าถ้าจะใช้โมเดลนี้นะต้องมี independent checker